ประวัติยอร์ชกว่าจะมาเป็นไอดอลเคป๊อปต้องผ่านอะไรกันมาบ้าง วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังแบบละเอียดยิบกับแทกุกไลน์สตอรี่ยอร์ช rookie Gen 5 ประสบการณ์ 10 ปี ยอร์ชยงศิลป์ลูกหลานของประชาชนชาวไทย ขวัญใจแม่ยกตั้งแต่ยังแบเบาะไม่สิ ตั้งแต่ยังเด็กๆ การันตีคุณภาพด้วยถ้วยรางวัล 10 กว่าถ้วยตั้งแต่อายุได้เพียงแค่ 10 กว่าปีเท่านั้น ย้อนกลับไปในวัยเด็กของยอร์ชค่ะ เขาเกิดที่จังหวัดพะเยา ก็คือเป็นเด็กเหนือนะเจ้าเว้าเหนือได้ด้วย แต่เฮาสิเว้าบ่ได้เด้อ ก่อนที่ในเวลาต่อมาค่ะ ก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพประมาณป.1 ได้ ซึ่งถ้าถามว่ายอร์ชนะคะ เข้าสู่วงการครั้งแรกตั้งแต่ตอนไหน ก็เป็นช่วงตอนประมาณ 8 ขวบนี่แหละค่ะ ยอร์ชเล่าว่าเขาเดินเดินอยู่นะคะ จากนั้นค่ะก็ถูกแมวมองชวนให้ไปถ่ายแบบ งานแรกในวงการของยอร์ชค่ะ ก็คือการถ่ายแบบนั่นเอง หลังจากนั้นค่ะในปี 2012 ยอร์ชในวัย 10 ขวบก็เข้าสู่การเป็นนักแสดงโดยเริ่มจากการเป็นนักแสดงรับเชิญในซิทคอมโผล่มาแค่ไม่กี่ฉาก จากนั้นก็มีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ผลงานที่โด่งดังก็ต้องยกให้กับทองเนื้อเก้าเลยค่ะ หรือที่คนไทยชอบเรียกกันว่าลำยองลำยอง ซึ่งเรื่องนี้ค่ะยอร์ชก็รับบทเป็นวันเฉลิมรุ่นที่ 3
ไอ้บ้านไปไหนมาฮะแหมบ้านช่องไม่รู้จะกลับหุงข้าวนะบ้าน
หลังความโด่งดังของวันเฉลิมค่ะก็ทำให้ยอร์ชเนี่ยได้รับรางวัลมากมาย แล้วก็ทำให้ยอร์ชนะคะ ได้ชื่อเล่นใหม่ไปเลยว่าวันเฉลิมเพราะผ่านไปกี่ปีกี่ปี ก็มีแต่คนเรียกวันเฉลิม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  หลังจากผลงานทองเนื้อเก้าค่ะยอร์ชก็มีผลงานอื่นๆตามมาเรื่อยๆ แต่แม้จะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย แต่ยอร์ชก็เป็นถึงนักกีฬาฟุตบอลของโรงเรียนอีกด้วยนะเลิศเวอร์เรียกว่าเป็นเด็กที่ได้ลองทำทุกอย่างครบตั้งแต่ยังเด็กเลยแต่อย่างไรก็ตามค่ะ เขาก็ยังมีอีกหนึ่งความฝันที่ต้องการเป็นนั่นก็คือการเป็นศิลปินเกาหลี ยอร์ชเริ่มรู้จักเคป๊อปตั้งแต่อยู่ตอนป.3 แล้วค่ะ และศิลปินเกาหลีวงแรกที่เขาชื่นชอบก็คือ SJ เมนชีวอนด้วยนะ เนื่องจากว่าคุณครูของเขาค่ะเป็นเอล ก็เลยแนะนำให้ยอร์ชเนี่ยลองเต้นเพลง SJ ในงานโรงเรียนดู ด้วยเหตุนี้ค่ะ จากนั้นมาน้องก็เริ่มฟังเพลงเคป๊อปมาเรื่อยๆ แล้วก็ยังมีความสามารถในการอ่านภาษาเกาหลี เขียนเกาหลีได้บ้างด้วยนะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนก็จะเห็นว่ายอร์ชเนี่ยได้เรียนเต้นด้วย ซึ่งยอร์ชเนี่ยก็เต้นดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีมาเปิดไลฟ์เปิดเพลง K-POP พูดถึงศิลปิน K-POP ร้องเพลง K-POP จนเกิดตำนานแล้วก็มีมต่างๆมากมาย รู้ตัวอีกทีค่ะในปี 2019 เราก็ทราบว่ายอร์ชเนี่ยได้ลองทำตามฝันด้วยการไปออดิชั่นที่ค่าย SM ค่ะ ซึ่งในตอนนั้นนะคะ ผลของการออดิชั่นก็เหมือนจะออกมาด้วยดีด้วยนะ แต่ตอนนั้นเนี่ยยอร์ชยังคงติดสัญญากับช่อง 3 ก็เลยเหมือนแค่ไปลองหาประสบการณ์หลังจากนั้นค่ะช่วงปี 2020 ค่ะข่าวของยอร์ชก็หายไปเลย ผลงานในไทยเนี่ยก็มีน้อยมาก บางคนก็เลยคิดว่า เอ๊ะ หรือยอร์ชจะกลายไปเป็นเด็กฝึกที่เกาหลี เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยมีข่าวว่าออดิชั่นที่ค่าย SM และแฟนคลับค่ะก็ยิ่งแตกตื่นกันขึ้นไปอีกเมื่อพบว่า location IG ของยอร์ชนะคะอยู่ที่เกาหลีแบบอยู่นานมากๆ ก็เลยทำให้เกิดข่าวลือขึ้นมาว่า เอ๊ะ หรือยอร์ชอาจจะมาเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีจริงๆแต่ก็ไม่ได้ปักใจเชื่อได้ 100% นะ เพราะว่ามีบางคนก็เห็นอยู่ไทยบ้าง แล้วก็มีได้ข่าวว่ากลายเป็นนิสิตมศวสาขานาวัดไปแล้ว งานนี้ก็เล่นเอาแฟนคลับงงกันไปตามๆกันค่ะว่าเอ๊ะตกลงยอร์ชอยู่ไหนกันแน่แต่แล้วค่ะข่าวลือเรื่องยอร์ชเป็นเด็กฝึกที่เกาหลีเนี่ยก็เริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นในช่วงที่มีการถือกำเนิดเด็กฝึกกลุ่มใหม่ของ Big Hit อย่าง Trainee A ค่ะในตอนนั้นนะคะโปรเจกต์ Trainee A เนี่ยเริ่มแรกค่ะก็ไม่ได้เผยนะคะว่าชื่ออะไรเป็นใครอยู่ค่ายไหนจะมีเปิดเผยให้เห็นหน้าแค่เฉพาะบางคนเท่านั้นแต่เมื่อแฟนๆค่ะดูสภาพแวดล้อมต่างๆเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่านี่แหละคือ Big Hit ซึ่ง Trainee A ค่ะก็จะมีการเปิดเผย member ออกมาทีละคนทีละคนแต่สิ่งที่สร้างความฮือฮาที่สุดคือ member ลับคนสุดท้ายที่แม้จะไม่ปรากฏชื่อหรือหน้าตาแต่หลายคนก็เชื่อว่าคือยอร์ชเพราะว่า IG ผู้จัดการยอร์ชนะคะไปกด follow social ของ Trainee A แล้วก็มีกดไลค์กดรูปคอนเทนต์ต่างๆของ Trainee A ด้วยรวมถึงมีรูปหลุดของกลุ่มเด็กฝึก Trainee A ที่มีคนหนึ่งค่ะละม้ายคล้ายยอร์ชเอามากๆหลายคนก็เลยคิดว่ามันต้องใช่แน่ๆและแล้วค่ะมกราคม 2022 member ลับคนสุดท้ายของ Trainee A ก็เปิดเผยอย่างเป็นทางการซึ่งแน่นอนว่าไม่ผิดไปจากที่เดาค่ะซึ่งก็คือยอร์ชนั่นเองซึ่งทำให้เขาค่ะกลายเป็นเด็กฝึกไทยคนแรกของ Big Hit เลยซึ่งในช่วงที่ยอร์ชอยู่ Trainee A นะคะก็ได้มีการฝึกมากมายมีผลงานต่างๆร่วมกับ member ทั้งการเต้นการ cover แต่น่าเสียดายค่ะที่สุดท้ายธันวา 2022 ค่ะ Trainee A ก็ปิดโปรเจกต์อย่างเป็นทางการแล้วก็ลบโซเชียลลบคอนเทนต์ต่างๆออกหมดเลยจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้นะคะว่าสาเหตุคืออะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆในตอนนี้เนี่ยมีเด็กฝึกหลายคนออกจากค่าย Big Hit ไปรวมถึงยอร์ชด้วยที่ก็ได้ออกจากการเป็นเด็กฝึกของ Big Hit ตั้งแต่ตอนนั้นหลังจากนั้นค่ะยอร์ชก็กลับมาไทยแล้วก็ได้ก่อตั้งค่ายของตัวเองพร้อมกับปล่อยผลงานเพลงแรกอย่างเซเว่นที่ได้เดอะทอยร่วมเป็นโปรดิวเซอร์ให้ด้วยค่ะช่วงนั้นค่ะก็ดูเหมือนว่ายอร์ชเนี่ยจะกลับมารับงานที่ไทยอย่างเป็นทางการแล้วก็แผนที่จะกลับไปเรียนที่มศวหลังจากที่ได้ drop เรียนมาเกือบ3ปีแล้วจนกระทั่งมีนา 2023 ค่ะแฟนๆก็ต้องฮือฮาอีกครั้งเมื่อยอร์ชนะคะได้มาปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญคอนเสิร์ตของ BI เนื่องจาก BI ค่ะเห็นว่ายอร์ชเคย cover เพลง BTBT ค่ะก็เลยชวนมาคอนเสิร์ตด้วยซึ่งเมื่อยอร์ชปรากฏตัวค่ะก็เรียกเสียงกรี๊ดแบบดังมากๆดังกระหึ่มนะคะซึ่งใครก็จะไปคิดนะคะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยยอร์ชค่ะก็กลับเข้าสู่วงการ K-POP อีกครั้งด้วยการเป็นเด็กฝึกภายใต้สังกัด GRID Entertainment ซึ่งเป็นค่ายที่มีค่าย 131 Label อยู่ในเครือค่ะซึ่ง 131 Label นี้นะคะก็เป็นค่ายที่ก่อตั้งโดย BI นั่นเองแต่ว่าตอนนี้ BI ออกจากการเป็นผู้บริหารแล้วนะคะในตอนแรกค่ะยอร์ชก็ไม่ได้อยากจะกลับมาเป็นไอดอล K-POP แล้วนะเพราะว่าหมด passion แล้วแต่ BI ค่ะคือคนที่เข้ามาคุยกับยอร์ชด้วยตนเองค่ะยอร์ชก็เลยตัดสินใจอ่ะขอสู้ต่ออีกครั้งพร้อมเปิดตัวเป็นเด็กฝึกของ GRID อย่างเป็นทางการเมื่อกรกฎาคมปี 2023 แม้ว่ายอร์ชจะเข้ามาเป็นสมาชิกคนสุดท้ายนะคะแต่ก็สามารถสนิทกับเพื่อนๆได้อย่างรวดเร็วเขาเลยมีความคิดว่าอยากที่จะเติบโตไปพร้อมๆกับเพื่อนๆทุกวันนี้ค่ะยอร์ชทำหน้าที่เป็นพี่ใหญ่เป็นทูตทางภาษาไทยนะคะเผยแพร่ความเป็นไทยให้ member ได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นอาหารภาษาและยอร์ชเองค่ะก็ไม่ลืมที่จะพูดภาษาไทยกับแฟนๆเวลามาไลฟ์ด้วย
เปิ้นฮักตั๋ว เปิ้ลฮักตั๋ว
Yes, sir.
และปัจจุบันนี้ค่ะ พวกเขาเนี่ยก็ได้เติบโตภายใต้ชื่อวง POW เดบิวต์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม ปี 2023 ปัจจุบันนี้ค่ะ วง POW มีผลงานเพลงมากมายค่ะ มีคอนเทนต์ก็เยอะแยะเลย และเพลงแต่ละเพลงค่ะก็เพราะมากการันตีคุณภาพโดยโปรดิวเซอร์ฮันบินและก็ทีมของเขานั่นเอง ซึ่งส่วนตัวนะคะ เรารู้สึกว่าปัจจุบันนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงเพลงบอยกรุ๊ปที่ประสบความสำเร็จในชาร์ตสูงๆของเกาหลีเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยมันก็สไตล์คล้ายๆกับ POW เลยนะคะ เพราะ POW เนี่ยก็มาพร้อมกับสไตล์ฟังสบายไม่หนักเกินไปเป็นสไตล์ที่เข้าถึงง่ายแบบที่คนส่วนใหญ่เนี่ยน่าจะชอบ ดังนั้นค่ะ ถ้าหลายคนเนี่ยได้ลองเปิดใจไม่ได้ยึดติดว่าค่ายเล็กหรือค่ายใหญ่ POW ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งวงที่มีคุณภาพ และ member เนี่ยก็น่ารักมากๆเลยด้วยนะคะ ยังไงเนี่ยก็ฝากวง POW ไว้ด้วยนะคะ และก็เป็นกำลังใจให้น้องยอดปังๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางนี้สู้ๆค่ะ